เลยใช่ไหมครับ
เขา OC แล้วเขา OC แล้วครับพูดแล้ว OC แล้ว
กูเช็ค OC กูเช็ค OC ว่ามาว่า
โอซีแล้ว
ไล่คัดคนทิ้งอยู่ ไอ้ละไอ้ทุกคนระวังตัวที่มัน mark ไว้นะ ไอ้รูปดาบเนี่ยเป็น perma นะดู buff ขึ้นแล้ว defense
ถ้าเกิดเรา engage เสร็จเราจะถอยกลับเซาเซา
หนึ่งหน้าจอหนึ่งหน้าจอลองเซอร์ไพรส์ลองเซอร์ไพรส์
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
บทเช็คยัง
รอกูเช็คแล้ว OC แล้ว ถอยมาถอยมาถอยถอยถอยอีมาถอยอีมาถอยอีมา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  อีมาแล้วคีดีวิวมองข้างหลังหน่อยคีดีวิวมองมาคีดีวิวมองมา
เนี่ยในเราเนี่ยไอ้เหี้ย
โอเคโฮโฮโฮเอ้ยลงลงลงโชกไปลงโชกอีไปลงโชกอีเสร็จแล้วขึ้นไป north ต่อ รอรอแล้วโฮแล้วโฮเดี๋ยวจะ engage over the wall นะลงไปลงไปดู over the wall over the wall ตรงผม5 4 3 2 1จ่ายมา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  โอเคแล้วเดิน north ต่อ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  โฮโฮแล้วโฮแล้วโฮแล้วโฮ
เขาจะ shallow เขาจะ shallow
เขาจะ shallow รอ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 โฮโฮเดินเขาเหยียบเรามาปะ
เขา engage แล้วเขา engage แล้วเขา engage แล้วเอาในเราได้เอาในเราได้
7 วิ7 วิ
พอไหมพอไหมพอไหม
7 วิ7 วิ7 วิ
รับ
รับหน่อยรับหน่อย
รับหน่อยรับหน่อย
3 วิ3 วิ 3 วิ
โอเค เตรียมตัว engage engage ผม5 4 3 2 1ในเราในเรามาในเรามาในเรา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  โอเคแล้วเดิน north ต่อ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 เดิน north
เขาโอบมาแล้วเดมรับหน้าหน่อย
north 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 เดิน north แล้วรับรับ
ดับจูฮิวในจูได้ฮิวในจูดับจูดับจูฮิวในจูดับจูฮิวในจู
เขาจะ shallow เขาจะ shallow เขาลุก shallow
10 วิ10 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 วิ
เต็มตัวรับเต็มตัวรับเขาจะ after คิลิกกดเต็มตัวกดยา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  พร้อมป่ะพร้อมป่ะพร้อมป่ะ turn มา turn มา turn มา
ปั๊บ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 ฮิวหลังเลยแล้ว
เขาจะโอบ
ใครนะเราคอมใครอ่ะ
เดิน north ต่อเดิน north ต่อเดิน north ต่อ
เราเสื้อผ้าเยอะ
north north west north west north west เดินต่อเดินต่ออ่ะ after GM 5 4 3 2 1 เกมมาเกมมาเกมเย่เย่เย่ โอเคเดินต่อเดินต่อเดิน north west ต่อชิวชิวชิวสวยสวยสวยเดินต่อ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 
เดี๋ยวทำงาน
เดินไปต่อเดินไปต่อ
เอ็มกดยา
เดินต่อเดินต่อผมเสื้อลงขัดอยู่เดินต่อเดินต่อเดินต่อเด็บรับหน้าเด็บรับหน้า
ผมมาแท็บผมมาแท็บผมมาแท็บ
รับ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 แล้วเดินเดินเวสมาเดินขึ้นชกมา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 
ในเราในเรา
เวสมาเวสมา
ปั๊บปั๊บ2 วิ2 วิพร้อมดอก2 วิพร้อม2 วิพร้อม
เต็มตัวเอ็นเกต
ดับจูดับจูฮิวในจู
ตรงอีนะ เอ็นเกตตรงอี5 4 3 2 1อีมาอีมาเย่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  สวยแล้วเดินแล้วเดินสเวสมาแล้วเดินสเวสมาเดินนอเวสไปเลยเดินนอเวสไปเลยไม่เป็นไรนอเวสไปเดินนอเวสไปฮิวผมหน่อย
นอนเวนนอนเวน
เดินนอเวสไป นอเวสนอเวสเดินมาเดินมาไปนออีไปนออีตอนนี้ไปนออีตอนนี้ไปนออีเต็มตัวเต็มตัวรับเต็มตัวรับเต็มตัวรับ
10 วิ10 วิพี่มี10 วิเขาแคปเขาแคป10 วิ10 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 วิ
โอเค
หน่อยของ
10 วิ15 วิ5 วิ5 วิ
เดินเดินน็อตเดินน็อตต่อ
พี่มี5 วิพี่มี5 วิ
เดินน็อตดีต่อ
เอ้ยมันโดนหลังเข้ามันโดนหลังเข้ามันโดนหลังเข้า
โรชีโกโรชีเข้าหลัง
ของเลยของเลย
เอ็นเกตดูดูดูโอ้วโอ้วเอ้ยไม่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 แคนเซิลถอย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 น็อตดีก่อนถอยน็อตดีก่อนชิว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  ถอยน็อตอีถอยถอยน็อตอีหน่อยรอรอรอเอ้ย
ตอนโดนสแนปรับ
ตรงนี้
เอาคีนได้เลย
รอรอเดินเดินมาหน่อยเฮ้ยรับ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 
เวนลุกเวนลุก
เดินเดินน็อตเดินน็อตอีเดินน็อตอีเดินน็อตอี
เวนลุกแล้วเวนลุกแล้ว
เดินน็อตอีปาไปย่ามาปาไปย่ามา
เดี๋ยวประสาทแล้วเดี๋ยวประสาทแล้ว
พร้อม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 
เดินน็อตอีมาใจเย็นชิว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  ชิวรีวิวไอ้ไฮยีน่าทิ้งไอ้ตัวปัญหาเซอร์เขาอยู่ไหน
อ้อมนอนเวนได้นะอ้อมนอนเวนได้นะไปเอา
มามามา นอเวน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 เดินมานอเวนเดินมานอเวน พี่เข้าดูเซิร์ฟให้ผมนิดนึงนะ ปาปายาเมื่อกี้เห็นผมเห็นปาปายาอยู่นอเวส
มีประสาทประสาทมาประสาท
เดินลงมาสเวสเดินมาสเวสแล้วโฮแล้วโฮตรงนี้ก่อน
หางมาแล้วหางแล้ว
เขาไปอยู่นะเขาไป
หางมาตัดเอาจริง
โอเคโอเคโอเคเดินลงมาเดินลงมาหมอบเซาอีของใครอะพี่
เฮ้ยเดินไปเลยของจังหวะนี้เอ็กคิวตี้หันหลังให้เราอยู่
เดินมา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 เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเอาเขาเต็มตัวจ่ายเอาเขาจ่ายมาเอาเขาจ่ายมาจ่ายมาจ่ายมาเก็บผม5 4 3 2 1แล้วถอยไปแล้วถอยไปแล้วถอยไปนออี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  ถอยไปถอยไปเดฟโฮฟอนเดฟโฮฟอน
เขาลุกเขาจะเกตเตรียมรับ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 
รับหน่อยรับหน่อย
แล้วสวยสวย
เขาหมดแล้วเขาหมดแล้ว
นออีนออีเดินต่อนออีนออี
12 วิ12 วิ5 วิ5 วิพร้อม5 วิ
ของเดินเวทของเดินเวทของเดินเวท
6 วิพร้อม
ไม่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 เวท
เขาโดนเกตโดนเกตโดนประสานเกต
ดูเสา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 เสาเสาเสา5 4 3 2 1เสามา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 จ่ายไปจ่ายไปจ่ายไปแล้วถอยน็อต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 
ตาย
ถอยน็อตไปถอยน็อตไปรับสวยรับสวยถอยน็อตมา ถอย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 อินมาถอยอินมามาหามงกุฎหามงกุฎหามงกุฎเปลี่ยนฝั่งมั่งได้พี่
เรียนหน่อยเลย
ดีเฟนรับเซรีกันนะ
5 วิ
เซรีมาเซรีมาเดินมาเดินมาเดินมา
โอเค
ระวังโอเวอร์วอลนะระวังโอเวอร์วอลนะเอ็กคิวตี้ขึ้นเอาโพลแล้ว
แคฟูแคฟู away from the wall แคฟูแคฟู ลงมาลงมาเสาลงมาเสาลงมาเสา ปัญหาไปทางอีทปัญหาไปทางอีท ปัญหาไปทางอีทแล้วเดินมานิดนึงเดินเดินเดินมาเวทนิดนึงเดินมาเวทนิดนึงแล้วเต็มตัว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องถอยเขาชกไป
ถอยถอยถอยน็อตอีทถอยน็อตอีทถอยน็อตอีทกันโฮโฮโฮแล้วโฮแล้วโฮ โฮโฮโฮ เอ้ยอย่าเพิ่งทะลักเข้ามาอย่าถึงเราสเปซไว้ก่อนแหละสเป
โอเวอร์เดอะวอลได้โอเวอร์เดอะวอลเซาเอ็กคิวตี้ได้เอ็งเกตแล้วเอ็งเกตแล้วเอ็งเกตแล้ว
มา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 เดินมาเดินมาเดินมา
เข้ามาเลยเข้ามาเลยอย่าเข้ามาเลยอย่าเข้ามาเลย
over the wall over the wall 3 2 1จ่ายมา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 ต้องชุบต้องชุบต้องชุบ สวยเลยถอยถอยกลับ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 
เสร็จแล้วออก
ถอยกลับไปน็อตอีทถอยกลับไปน็อตอีทลงชกมา
จูให้เพื่อฮิวรับ
รับหน้าหน่อยรับหน้า
แล้วโหแล้วโหแล้วโหถอยไปอีกถอยไปน็อตอีทอีกถอยไปน็อตอีทเราลงมาต้องชก
โอเวอร์เดอะวอลโอเวอร์เดอะวอลโอเวอร์เดอะวอล
3 วิ
ลงไปลงไปลงไป
5 วิสปิริต
กลับมาของ
เวทมานะคนละชีวิต
พร้อมนะสปิริต
โอเคโอเค
เรียมพร้อม
เอ็กคิวตี้ลุก
ใครตายเลยกันหน่อยเฮ้ยเฮ้ยถอย
ชาโลได้ชาโลได้
ถอยไปสวิตถอยไปสวิตโอเคโฮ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 ตรงนั้นเลยโฮตรงนั้นเลยโฮโฮ เดี๋ยวเห็นกำแพงตรงนี้ป่ะที่มันเป็นป้ายอ่ะที่มันเป็นป้ายเห็นป่ะ ไอ้เหี้ยเสียง
เน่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 
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวรอโฮโฮ
โอเวอร์เดอะวอลได้นะ
ใช่ใช่ใช่ over the wall นะตรงป้ายนะตรงป้าย5 4 3 2 1ป้ายมาป้ายมาป้ายมา
รับรับ
ผมไม่ติด
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
รับด้วยรับด้วยเต็มตัวรับเต็มตัวรับจีสวยเจสวยเต็มตัวรับนะเต็มตัวรับ
ดับจูฮิวในจูฮิวในจูข้างล่างชก
พี่ดีไป
ถอยมารีบถอยมาเขาลุกแล้ว
เขาจะ
ไม่ได้ไม่ได้
เกต
ถอยถอยกลับมา
เขาเพิ่งเกตไปเขาเพิ่งเกตนะ
รับหน่อยรับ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 
5 วิ5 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 วิ
สนได้เลยของสนได้เลย
พร้อม
ในเราตัวเดียวในเราตัวเดียว
ในเราไอ้กินในเรา5 4 3 2 1จ่าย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 สวยสวยสวยเอาตายเอาตาย ถอยถอยกลับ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 
ยังไม่มีนะ
ถอยกลับมาอีถอยกลับมาอีละโฮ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 
5นะสปิริต5 วินะ
มุสลีปะ
ต้องเซรีเซรี
ไม่มีเซรี
2 วิ2 วิ
รอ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 
โอเคมี
โอเวอร์วอลโอเวอร์วอลรับรับรับ
รับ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 ดับจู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 
4 3 2โอ้โหจ่ายไปจ่ายไปจ่ายไป
ถอยเลยถอยเลยเร็ว
คีนตอนเพื่อนโดนสแนนหน่อยดิตอนจะเข้า engage อ่ะขอคีนตอนเพื่อนจะเข้าอ่ะ
วางการลงได้เด้อ
เออคีนตอนจะเข้า engage อ่ะเพื่อนโดนขัดคีนให้เพื่อนวิ่งเข้าหน่อย
เขาลุกนะเขาลุกนะเขาลุกนะ
ไอตัวเนี้ย
คีนตอนเดินไม่
เกมระวังถอยมานิด
ใครจ่ายอีกแล้วอ่ะ
มาสไปมาสไป
ชาโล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 
เอ้ยเต็มตัวเคาน์เตอร์เต็มตัวเคาน์เตอร์ตรงผม5 4
ติดหัวตัวข้างหลังรอแป๊บ
เอาข้างในเราข้างในเรานั่นน่ะ
1เอาข้างในเราข้างในเรามาข้างในเรามาเชี่ย
ตอนนี้อยู่ไหนหน่อย
ถอยหน่อยอีถอย
อยู่ละกูนละกูนฟาชอละกูนนอเวนนอเวน
เดินเลยเขาจะเหยียบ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 
ตีสองชนตีได้ไหมครับมุ้ย
ไม่เขาลุกเขาสู้อยู่เดี๋ยว
เดินเอาไป
เราได้เราได้
วิ่งในโนตาย
9 วิ 9 วิ 9 วิ
รู้แล้วรู้แล้วเดินเดินเดินน็อตอีต่อเดินน็อตอีต่อเดินน็อตอีเดินน็อตอีเขาจะแคป
4 วิ 4 วิเขาแคป
รับ
ตัวเลย
ไอ้เกมผม5 4 3 2ไอ้เกมไอ้เกมไอ้เกมเชี่ยเฮ้ยผมรู้ไม่ติดหัวไหนถอยกลับน็อตอีถอยกลับน็อตอีเดินต่อเดินต่อน็อตอีเดินต่อน็อตอี
เขาไม่เคยเฟกเลยเว้ย
เดินน็อตอีมาเดินน็อตอีมา
ถอยถอยถอยฟอนไลน์ถอยนะ
แล้วโหแล้วโห
เขาโดนต่อยเขาโดนต่อยเขาโดนต่อย
เขาโดนต่อยใช่ไหมมาเดิน
เขาจะสวนแล้วนะเนี่ยเขาจะสวนแล้วนะเนี่ย
เขามี
ในเราเนี่ย
เขามี
ไม่ผมบอกให้โอเคมา
พร้อมพี่พร้อมพี่พร้อม
ให้มึงหัดชาโลบ้างดิ
เดี๋ยวพร้อม
เขาลุกเขาลุกเขาลุก
แล้วโอเคแล้วเคาน์เตอร์มาเคาน์เตอร์มา5 4 3 2 1ตัวผมใหญ่ๆเลย
บิ๊ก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 
ถอยกลับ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 แล้วอีถอยกลับแล้วอีถอยกลับแล้วอี
เอ้ยเอาอินมาเอาอีเข้าเดมรับหน่อยเอาอีจะเข้าเอาอีเข้าเอาอีเข้าแล้วเอาอีเข้าแล้ว
แล้วรับแล้วรับแล้ว
รับหน้าหน่อยรับหน้าหน่อย
ถอยกลับแล้วโฮโฮโฮหน่อยโฮหน่อยโฮหน่อย
5 วิ 5 วิ
โอเคสเปซหน่อยสเปซหน่อยสเปซเยอะๆหน่อย
เรียม5 วิ
ชกเซาสักทีป่ะฝั่งเอ็กซิตี้ไปแล้ว
เรียมพร้อมเรียมพร้อม
ชาโลได้นะ
เดินซ้อมมาเดินซ้อมมาเดินซ้อมมาชาโลในเรานะอัพเตอร์สลม5 4 3 2 1จ่ายจ่ายจ่ายเฉียเอ้ย
ใจเย็นของ
เดี๋ยวโฮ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 
เขาบนไหลมานะ
รับหลังนะ
ลองซ้ายลองซ้ายลองซ้าย
เฮ้ยน็อตอีเดินลงชกไปเดินลงชกไปเดินลงชกไป
ใจเย็นเขายังไม่ทำอะไร
เดินลงชกไปเดินน็อตอีน็อตอีเดินลงชกไปเดินลงชกไป
เขาจะชาโลนะ
7 วิ
เขาลุกโชกเขาลุกตรงชก
ระวังระวังระวังเดินไปเดินไป
เดฟอยู่เดฟอยู่เดฟอยู่
เอาในเราเอาในเรา5 4 3 2 1ในเราในเราไปในเรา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 
กันนี้เฟกจริงจะมาจริงจะมาจริงจะมา
เดินน็อตอีต่อเดินน็อตอีต่อเดินน็อตอีต่อไอ้คิดดูในเราหน่อยไอ้ตัวนี้ตัวนี้
กลับมาหน่อยกลับมา
โหโหแล้วโหแล้วโหแล้ว
ชาโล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 
คิตติ้งเกตแล้วเกตแล้ว
12 วิ
พอแล้วบอกพอแล้วบอก
เหยียบมาก่อนเหยียบมาก่อนเหยียบมาก่อน
เฮ้ย
เรียมมี10 วิ
โฮโฮก่อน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 
พร้อม
โอเคมาเดินมาเดินเข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามาชกเวทชกเวทชกเวชกเวทเอ้ยอัพเตอร์จี5 4 3 2 1จ่ายมาจ่ายมาตรงผมตรงผมตรงผมโอเคสวยแล้วเดินน็อตอีต่อเดินน็อตอีต่อ
สวยรีบถอยรีบถอยรีบถอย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 
ถอยถอยถอยแล้วดิสวยแล้วโฮแล้วโฮแล้วโฮเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิม
เขาลุกอยู่เขาลุกอยู่เอาโอเวอร์เดอะวอลโอเวอร์เดอะวอลโอเวอร์เดอะวอล
ระวังโอเวอร์เดอะวอลเราลงมาชิดน้ำเลย
เขาชาโลเขาชาโลเขาชาโลรับรับรับ
เขาชาโลรับรับ
เขาจะล้มเขาจะล้มไม่โดนเขาเสียเขาเสียเขาเสีย
ชาโลเราได้เราได้
เพอเราบอกพอเราบอก
5วิ
ในเราสโลมอ่ะ
ยัง
เหลี่ยม5วิ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนยังไม่พร้อมเฮ้ยกลับมากลับไป north east north east north east
พร้อมแล้ว
กลับไปโฮ north east กลับไปโฮ north east ตรงผมตรงผมตรงผมแล้วโฮแล้วโฮแล้วโฮโฮไว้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 
โชว์ตรงนี้ไม่ดีเลยของพุดขึ้นมา แล้วเดิน north east เร็วๆเซามาแล้ว เห็นพอเห็นม็อบไหม
ขึ้นนะ
เดิน north east เดิน north east ไปเดิน north east ไปขึ้นมาหมดเฮ้ยเซาเซาเซาอีมีใครปะมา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  north west เลยมา north west มา west มา west มา west ต่อมา west ต่อ
เฮ้ยเซาสู้กันอยู่อ่ะแฟนตาติกสู้กับใครมาเนี่ยกับโกโรชิ
โอเคโอ้โหมันเข้าหมดแล้ว
โอเวอร์เดอะวันนะ
over the wall over the wall
โอเค
รับหน่อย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 
โอเคโอเคโหโหเดินมาเดินมา
ตัวเดียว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 
เราอยู่หลัง
เฮ้ยเอ้ยเกียรติผม5 4 3 2 1จ่ายมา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 โอเคแล้วเดินเราไปต่อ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 
เขายังไม่มีเขายังไม่มี
north west north west หน่อย north west หน่อย north west north west north west ข้างบนข้างบนอย่าไหลอย่าสมองอย่าไหล north west north west keep walking north west careful careful
ของมานี่มาของมาของเดินมาเสาของเดินมาเสา
เสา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 
ไปชกเสาทีนึงแล้วค่อยกลับมา
พร้อมนะ
เหลี่ยมพร้อม
เฮ้ย
ของเดินออกเสาเวสเลย
หลังมาหลังมาหลังมา
walking south west south west south west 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 now west now west now west west west
หลังมานะของอันนี้เฟก
เพื่อน
เฟกเฟกเฟก
โอเค
มา west ก่อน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 
เขาลุกละ
west
ถอยยาวถอยยาวถอยยาวถอยขึ้นชกไว้เร็วๆเอาไม่ไม่ไม่หมอบหมอบไปน็อตน็อตอีละเดิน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 
west
ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
คำคำคำมีคำมี
ใครหัวตี้สองครับ
ไม่เป็นไรเล่นเล่นเล่นไปเราก่อนครับเล่นเล่นไปก่อนมันฆ่าใคร มันฆ่าเพื่อนไม่ได้เล่นเล่นเล่นไปเลย
เดมห้อยเสาอีด้วยนะ
มี Reject ตัวหนึ่ง
เฮ้ยปัญหาไป north west ครับปัญหา
Reject มา Reject มา Reject มา
ปัญหาไป north west อยู่ไหนอยู่ไหน
เจ็ดเข้าเจ็ดเข้าขวาแล้วเจ็ดเข้าขวาให้เจ็ดเข้าขวาให้
มีดิสไม่มีดิส
เตรียมเตรียมเตรียมเอ็นเกียร์หน้าชกเลยแล้ว เขาเล่นเขาพุทขวาอยู่กำลังพุทขวาอยู่เล่นไปเล่นไปเล่นไป
ปัญหาไป north west ปัญหาไป north west รอรอรอ
เนี่ยเพื่อนกันทางงานเอาไว้วัยรุ่น เออไอ้เฮียจังหวะนี้ต้องเล่น
เดี๋ยวเรารอแป๊บนึงโฮโฮไว้โฮ
Reject โนเดินออกเสาอีละ Reject โนเดินเสายาว
north east north east north east เฮ้ยทาง east ทาง east 5 4 3 2 1เคาน์เตอร์มาเคาน์เตอร์มาเคาน์เตอร์มา
อ้อมสูตรเราเร็วว่ะ Reject อะ
เร็วๆออกเลยออก north west
เดิน north west ต่อเดิน north west ต่อเดิน north west ไปเดิน north west ไปเดิน north west north west north west
เซิร์ฟอยู่ตรงนี้เซิร์ฟอยู่ตรงนี้
เดิน north west เดิน north west เดิน north west เดินมาหาผมหาผมหามงกุฎหามงกุฎหามงกุฎเดินมาเดินมาเดินมา
กลับมากลับมากลับมาไอเจเจกลับมา
เดินมาเดินกลับมาเดินกลับมาเดินมาเดินมานี่เจ๊อยู่ไหนพี่
Reject ซักอยู่กับอีกบัสตัดอะไรไม่รู้
เอวันมาออฟเลยเอวันมาออฟเลยเร็วๆแล้วขึ้นชกมาเสียเวลาไอคิวตี้อ่ะ
ประสาทหันหน้ามาทางเรานะหัวเขาหัวอยู่ตรงนี้
เอ้ยขึ้นชกมา
ลงไอคิวตี้ลงไอคิวตี้ลง
คำมีไม่
ตรงกูตรงกูตรงกูมาตรงกูเร็วหางมันอยู่นี่มันจะขึ้นมาหนี
ไม่พี่
มันขึ้นมาหนีแล้วมันนี่คันแล้ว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 
มันไอคิวตี้มันเล่นอยู่น่ะข้างหลังอ่ะหลังเราอ่ะระวังด้วย
อยู่นี่นะ
อันนี้เทิร์นมา north west ก่อน turn มา north west ก่อน
ไอคิวตี้อยู่ตรงนี้ลงมาเขาเดินกลับไปเอาโพส
ล่างชกอยู่ล่างชก
มาเดินมาเดินมาวอมา
ไอ้เฮียนี่จะแฟงหลังเราตลอด
ขึ้นมาจะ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 ขึ้นมา
จับหน่อยจับหน่อยจับหน่อย
พี่กลับอยู่
จับได้จับได้จับได้
จับได้ตัวนึง
4 3 2 1มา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 ชาโลทิ้ง
เขาลุกชาโลละเขาสวนแล้วเขาจะสวนแล้ว
แคฟูแคฟูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว go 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 west go west go west บอก west บอก west บอก west
เขาเดิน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 
เด็บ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 
รับหน่อย
บอก west บอก west บอก west ของเราบอก west ไป
ไม่ต้อง walk west เหยียบเลยมันน้อยกว่า
คือมามาได้
9 วิ9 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 วิ
เหยียบบอลมาหน่อยบอลมาหน่อย
2 วิได้
ต้องอีกแล้วของมาเร็ว
ระวังเขาเลิกก่อนนะ
ไอ้นี่หลุด เขาไม่มีเขาไม่มีเขาไม่มี
เนี่ยมองน้องเนี่ยมันเห็นน้องไหมเนี่ยตรงกูเนี่ย
เอ็มอาเอ็นเกต6 5 4 3 2 1เอ็นเกตมาในเราในเราในเราเอ็นเกตทิ้งไปเลยสวยแล้วเดิน
เขาลุกเขาลุกเร็วๆเตรียมรับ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 
ดับจูแล้วดับจูแล้วเข้าแคป
รับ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 
เหยียบต่อเหยียบต่อเลยของเหยียบต่อเลยเราไหวเหยียบต่อเลยน้อง
อินวออินวออินวออินเอ็นเกตพอแล้วบอก
10 วิ
บอลน้องหน่อยบอลน้องหน่อย
พอแล้วบอกพอแล้วบอก
คุณดาวหน่อยเร็ว
เข้าในเซิร์ฟเข้าในเซิร์ฟพร้อมเราพร้อมพร้อมพร้อมเรียมพร้อมเรียมพร้อม
4 3 2 1มามาเย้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 สวย
เหยียบต่อเลยเขาหมดแล้วเร็ว
เขาหมดแล้ว
เขาลุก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 
เขาเหยียบทีนึงเตรียมเตรียม
เอ็นเกต
อย่าเพิ่งยังรับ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 น้องน้องน้อง
เห
ยียบน้องหน่อยเหยียบน้องหน่อย
รับแล้วรับแล้วรับแล้วรับ
มาเวทมาเวทพอแล้วบอก
เฮ้ยถอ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 ยโฮก่อนโฮก่อนโฮระวังรับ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 
ดีนะดีนะดีนะ
ภาษาเข้าภาษาเข้าภาษาเข้า
เอ็นเกตมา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 เอ้ยเอาในเราก่อนเคนในเราทิ้งก่อนเอ็นเกตผม5 4 3 2 1มาในเราในเราในเรา
ติดเสื้อลม
สเปนหน่อยสเปนหน่อยสเปนหน่อย
ตายอยู่ตายอยู่
ไปหน่อยไปหน่อยไปหน่อยเอ็นเกตพอแล้วบอกรับ
เขาได้เกียรรับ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 
รับครับฮิวในจูฮิวในจูดับจูฮิวในจูน้อง
เห็นรูปดาบไหมบอลรูปดาบมันดิบอลรูปดาบ
มองอยู่มองอยู่กูมองอยู่ตลอดเลยเข้า
เอ็นเกตพอแล้วบอกพี่
พี่มี7 วิ
เต็มตัวเอ็นเกตตรงผมนะ5
ยัง4 วิ4 วิ
พร้อมพร้อมพร้อม
3
พร้อมเรียมพร้อม
2 1จ่ายมาจ่ายมาใหญ่ๆเลยใหญ่ๆเลยสวยแล้วบอต่อบอต่อเอาให้ตายเอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด
อันนี้หมดละ
เอาให้หมดเอาโปรฟิตมา
ชี้หน่อยชี้หน่อย
ท่านทิ้งดูหลังนะ
เหมือนเขาสเปซว่ะ
เฮ้ยหลังมาหลังมาหลังมาบอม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 
รับแล้ว
รีเจ็คเข้ารีเจ็คจะเข้ารีเจ็คจะเข้า
เทิร์นมาเทิร์นมาไอ้วันไฟเดอะคาวไฟเดอะคาว
แป๊บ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 รีเจ็คอยู่ซ้ายนะรีเจ็คอยู่ซ้ายรีเจ็คอยู่ซ้ายรีเจ็คสแนรีเจ็คสแน
ตีขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยเต็มตัวโอเคมีไอเก็บป่ะมีเก็บป่ะ
พี่พร้อมพี่พร้อมพี่พร้อมพร้อม
รับหน้ารับหน้ารับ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 
จริงจริงรับอยู่รับอยู่รับอยู่
ไอเก็บผม5 4 3 2 1ไอเก็บมาไอเก็บมาในเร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 าโอเคแล้ว
สวยถอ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 ย
ดับจูแล้ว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 ถอยมาฮิวในจูได้
อี
เขายัง snare อยู่นะ
เดิน
เดินล็อกเขาจะฟาดเป็นล็อกเขาจะฟาดกลับเดินล็อกเขาจะฟาดกลับ
บนนอตอินมา
ฟังเดินนอนอีมาขึ้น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 มา
บัตตามาเข้าบัตตามาหน้าเราบัตตามาหน้าเรา
3 วิ 3 วิ
เดินมาก่อนเดินก่อนอันนี้เหยียบได้เขาเจนเกตเขาเจนเกตแล้วหน้ากู
โอเคเอ็งเก็บพอแล้วบอก
พร้อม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 
โอ้โหแล้วเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวเอ็งเก็บผมนะตรงโชกล่างโชก5 4 3 2 1มาเอ้ยเชี่ยเอ้ยเกิดอะไรขึ้นวะน่ะผมล้มไม่ติดไม่ไรไม่ไร
กินมันกินมันกินมันกิน
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
เดินลงมา
ระวังปาปายาโซโล่บอมตัวนะ
เอ็งเก็บพอแล้วบอกครับเอ็งเก็บพอแล้วบอก
ระวังโอ
12 วิ12 วิ
Reject Reject อยู่ west นะ Reject อยู่ west
10 วิ10 วิ10 วิ
กลับเลยพอแล้วของพอแล้วกลับเลย
เฮ้ย Reject Reject มา Reject มา
Reject เขาฝั่งนู้น
เหยียบต่อเลยเอาเราต่อได้เอาเกตแล้ว
บัตตาตายเพียบเลย
พร้อม
เอ็งเก็บพอแล้วบอกเอ็งเก็บพอแล้วบอก
พร้อมพร้อม
โอ้โหโอ้โหเต็มตัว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 แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวติดมาเอ็งเก็บผมนะ5 4 3 2 1อัปเตอร์เจมาอัปเตอร์เจมาโอเคเดินเดินกลับ
รีบถอยเดฟโพคอนหน่อย
สวยเดินต่อกดยาเอ้ยนี่เฟก
เขาเจนเกต
รอนะรอนะเขาน่าจะหลัง
เขาป๊อปยามาเขาป๊อปยามา
ทุกคนเดินเดินเดินเอาไปมาเดิน
คาโดสวนรับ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 
รับหน้าหน่อยต้องรับหน้าต้องรับหน้าต้องรับหน้า2 วิ2 วิเรียมพร้อม2 วิเรียมพร้อม
นี่ผม5 4 3 2 1มาใหญ่ๆเลยใหญ่ๆเลยใหญ่ๆเลย
โอ้โหติดเสื้อลมไอ้
โอเดมอนไอ้เหี้ย
รีบถอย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 
เดินเอาไป
คิวหน่อยโอเดมอน
หามงกุฎหามงกุฎขึ้นมาอ้อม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 มา
ขอบคุณครับ
เราเขาจะชาโลเขาจะชาโลอ้อมมาพอแล้วบอกพอแล้วบอก
เขาดึง
เขาลุกเขาดูโชว์เขาดูโชว์เขาดูตอนนี้เขาดูตอนนี้นะเขาจะชาโร่ตอนนี้
ถอยมาซาเวสถอยมาซาเวส
ถอยนะ
ถอยมาซาเวสถอยมาซาเวสไอ้เก็บพอ
มันจะเอาเจมันจะเอาเจ
พร้อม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 
ถอยไปเลยครับถอย
โหโหเดี๋ยว
ชาโร่ได้นะ
ดูโอเวอร์เดอะวอลเซาอีทรอรอรอโอเวอร์ทุยโอเวอร์เดอะวอลเซาอีทรอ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 
ใจเย็นใจเย็น
เขาลุกนะเขารอเคาน์เตอร์ระวังบิ๊กนะ โดนบิ๊กนะ
อย่าลงไปชกอย่าลงไปชกขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนเราโอเวอร์เดอะวอลรอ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 โฮไว้โฮไว้ไม่ต้องเดินต่อโฮไว้โฮไว้โฮโฮเซอร์เขาอยู่ไหนโอเคเดิน
มี Reject snow มา
ขึ้นมาข้างบนแล้วมาข้างบนแล้ว
เดินลงมาชกเดิมลงไปเสาอีลงไปเสาอีเดี๋ยวลงมาลงมาตรงผมตรงผมเสาลงมาเสาลงมาเสาลงมาลงมาลงมาเอ็นเกตโอเวอร์เดอะบอล5 4 3 2 1ชาโลมาชาโลมาชาโลมาเขากดเดี๋ยวไม่สิ
เขาจะเคาน์เตอร์การน้อนน่ะการน้อนน่ะเตรียมกดรับ
ถอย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 ลงเสาไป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 ต่อลงเสาไป
เฟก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 
เสามาหามงกุฎเสามาหามงกุฎเสามาเสามาเสามาเต็มตัวรับเต็มตัวรับเต็มตัวเล็บเต็มตัวเล็บเต็มตัวเล็บเสาไปเสาไปเดินเสาต่อเดินเสาเวทเดิน
รับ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 
เกียรติพร้อม
โอเคเดินมาเดินมาเดินมาโอเคเอ็งเกตผม5 4 3 2 1เอ็งเกตมา โอเคเดินเสาต่อเดินเสาต่อเดินเสาเวต่อเดินเสาเวต่อเดินเสาเวต่อ
ติดหัวแข็งติดหัวแข็ง
ผมเส้นลมให้เดินเสาเวต่อ
ข้างหลังมีใครอะโซดิสติกอันนี้อะไร
เบนล็อกในเราข้างหลังอะข้างหลังเบนล็อกเขาจะฟาด
เดินไปเสาเวต่อเดินไปเสาเวต่อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เขาชาโร่นะเขาลุกชาโร่ในโชงนะ
เตรียมตัวกดยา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 เตรียมตัวกด
อือฮึ
5วิพร้อม
ยาฟังผม โอเคเดินขึ้นชง north west ไปเดินขึ้นชง north west ไปเดินขึ้นชง north west ไปเตรียมตัวกดยาเตรียมตัวกดยาเขาเริ่มเขาหายนะ เดินขึ้นชง north west ไป north west ไป north west ไป
ในชก
พร้อมแล้ว
รับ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 
รับข้างหน้าหน่อย
โอเคเคาน์เตอร์มาไอ้เหี้ยผม5
เขาดับจริง
4 3 2 1มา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  โอเคเดินขึ้น north west ไปเดินขึ้น north west ไปเดินมาแล้วเดินขึ้น north west มาปุ๊บ north east ต่อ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 
แป๊บแป๊บแป๊บเดินขึ้นไม่ได้แป๊บ
north east ต่อ ได้ได้ได้พี่ไม่เป็นไรชิวชิวเดินไปเดินไป
การ รุนรับเพื่อนหน่อย
ไปหน่อยสเปนหน่อยสเปน
เดินไปเดิน
อย่ารู้เรื่องเขาดึงละไม่เป็นไรเขาดึง
หน่อยไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
เขาดึงอย่าไอ้เหี้ยกีก้ากูหมดจัดแม่ง
เดินเดินไปเดินไป
เขาจะเก็บ
north east เดินไป north east เราจะเล่นบนชงนี้
4 วิเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยม4
โอเค
วิพร้อม
โอเค
ชาโร่ในเราได้นะแต่เขาเริ่ม
พร้อมแล้วครับ
โอเค
ขาดนิดนึง
shallow shallow ในเรา5 4 3 2 shallow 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 shallow
รับหน่อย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 
รับหน้าหน่อย
โอเค ลง south มา south east มาลง east มามา east มา east หาผมหามงกุฎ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 มา east มา east มาต่อมา
เดินอีนี้ไปนี้ไปดิเพชร
east ต่อ east มา east มา
ติดเสื้อลมติดเสื้อลมนะระวังนะ
east มา east มา
เหี้ยแหลกได้ไงวะจัดเอ้ย
east ไป east ไป east ไปแล้วลง south east แล้วลง south east แล้วลง south เหมือนเดิมเล่นเราจะเล่นเหมือนเดิมเราจะเล่นเหมือนเดิม east ลง south ไป east ลง south ไปสอง south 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 เอ็งเก็บพร้อมแล้วบอก ลง south ลง south
พร้อมครับ
โอเคเตรียมตัวเอ็งเก็บในเราพี่เอ็มพร้อมปะ ในเรา5 4 3 2 1ในเรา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 สวยสวยสวย เดินต่อเสาเดินต่อเสาเดินต่อเสา
เขาชาโร่เขาชาโร่เพื่อนหันกลับมารับเพื่อนหน่อยหันมารับเพื่อนหน่อย
รับ
เธอรับเพื่อนหน่อยรับพี่ฟุ๊กหน่อย
โอเคสวย
เสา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 ลงเสาไปลงเสาไปลงเสาไปเสาต่อเสาต่อเขาจะฟุ้งพุทมาเสาไปเดฟซีซีฟอนต์หน่อยเดฟซีซีฟอนต์หน่อย
ยังไม่มียังไม่มียังไม่มีเจน
ยังไม่มีเขายังไม่มีเขายังไม่มีเอ็นเก็บผมป่ะพี่เอ็ม
มาแล้วนะมานะมานะ
5 วิพร้อมนะ
พี่พร้อม
โอเคเอ็นเก็บผม 5
รอ 5 วิ
พร้อมแล้ว
4 3 2 1ในเรามาในเราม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 าใหญ่ๆเลยใหญ่ๆเลย โอเคแล้วเดินนอเวต่อเดินเข้าไป
เตรียมรับ รับรับยัง
เต็มตัวรับเต็มตัวรับเดินขึ้นมาชงนอเวเดิน
เขาลุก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 
เดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาแล้วไป north east ต่อเดินขึ้นมาแล้วไป north east ต่อ
เขาลุกไอ้เก๋รับรับรับ
เต็มตัวรับเต็มตัวรับนะ
รับหน่อยรับหน่อยรับหน่อย
รับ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 หน้าหน่อยรับหน้าหน่อย ของเยี่ยมเลยของเยี่ยมเลย
สวยสวย ฟูพุทมาฟูพุทมา south east ฟูพุทมา south east ฟูพุทมา south east south east south east เอ็งเกตผมนะเอ็งเกตผมพี่เอ็มพร้อมปะ
พร้อมครับ
ยัง3 วิ3วิ 3
โอเคเอ็งเกตผมริม
พร้อม
วิขอ3
น้ำริมน้
วิ
โอเค
ำ 4
โอเคพร้อม
3 2 1ในเรามาในเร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 า สวยแล้วถอยแล้วถอยแล้วถอย north west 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 เต็มตัวเต็มตัว ready to def ready to def
ดรอปจู
north west north west
เดี๋ยวหน้าหน่อยฟอนหน่อย
north west ไม่ใช่ south west โอ้ตายแล้ว
ฟอนหน่อย
north west ไป north west ไปเดินขึ้นไป north west ไม่เป็นไรชิวเดินขึ้นไป
เขาลุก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 
กดยา กดยาแล้วเดินขึ้นไป รับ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 
เขาเป็นเกตจริงรับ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 
เบสล็อกในเราเนี่ย
รับหน่อยรับหน่อย
เบสล็อกในเรามันจะฟาดกลับระวังนะ
ในเราข้างหลังตัวเดียวมึงเห็นปะ
เนี่ยเบสล็อกเนี่ยไอ้เสื้อลมเห็นปะ
ข้างหลังตัวเดียวเลยเนี่ย
มามาเอ็งเกตพร้อมปะล่ะเอ็งเกต
หมดแล้วเนี่ย
เนี่ยไอ้เบสล็อกเนี่ย
พร้อมปะล่ะ
พร้อมพร้อมพร้อม
โอเคเอ็งเกตผม 5 4 3 2 1
พร้อมมีพร้อม
ช้า
delete หน่อย delete หน่อย delete หน่อย
เขาลุกเคาน์เตอร์
เดินต่อเดินต่อไม่เป็นไรเดินต่อเดินต่อไปเดินต่อไป เดินต่อเดินต่อเดินต่อเดินเดิน east เดิน east แล้วลง south เดิน east แล้วลง
เดมอนแฟงไงเด็กเหี้ย
south เดิน east แล้วลง south
ไปพาข้างหลัง
เขาลุกชาโลเขาลุกชาโลเขาลุกชาโลเปรมรับเปรมรับเปรมรับเปรม
รับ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 
3 วิเมียนเก็บ3 วิเมียนเก็บ
โอเคเอ็นเกตผมเอ็นในเรานะ5 4 3 2 1เอ็นเกตมาในเราจ่ายเลยจ่ายเลย
โดนไป
ขอเฟกสักครั้งหนึ่งได้ปะ
พามันตายตัวหนึ่ง
ลงเท้ามาลงเท้ามา
ดอกจูตรงลงชกดอกจูตรงชก
เดี๋ยวเอาหน่อยเอาในเนาออกมาหน่อย
ลงเท้ามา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 
เขาลุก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 
ลงเท้ามาลงเท้ามาลงเท้าไปเท้าไปต่อเท้าไปต่อเท้าไปเท้าเวสเท้าเวสเท้าเวสรับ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 
รับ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 
เมียนเก็บพร้อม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 
รับน้อง
เน้นในเราอย่างเดียวของ
พี่พร้อม
โอเค5 4 3 2
เฮ้ยเจ๊ไหวเอ้ยใครเล่นวะ
ถอยขึ้นนอเวสมาถอยขึ้นนอเวสมาถอยขึ้นนอเวสมา นอเวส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 แล้วนอเวส
ตัวว่ะแป๊บนึงแป๊บนึง
ข้ามชงนอเวสชงเวสมาน
อนเวสนอนเวสยาวนอนเวสตรง
เวสเวสเวส
นอเวสตรงนอเวสตรงนอเวสตรง
เตรียมนะเตรียมรับนะเตรียมรับนะมาแล้วนะ
ready to def ready to def ผม
5 วิพร้อม
โอเค
4 วิพร้อม
เดินเดินต่อ
รับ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 
รับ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 
รับอันนี้จริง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 
โอเคโอเคไอ้เกมผมเคาน์เตอร์มาเคาน์เตอร์มา5 4 3 2 1
รีบถอยเลยใจเย็นดูหัวตดในเราด้วยดูของในเราหน่อย
กูดรอปจูรับนะกูดรอปจูรับยูในจูหน่อยเพื่อนเล่นโลอ่ะยูในจูระวังโชกเลย
เดินนอเวส เดินนอเวสเดินนอเวสต่อเดินนอเวสไปเดินนอเวสไปเล่นนอเวสโบไปก่อนเดี๋ยวผมมีโชว์อีกไปนอเวสไปนอเวสอีก
ดีเพนในเราเยอะ
DPS ในเราได้
นอเวสไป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 อีกนอเวสไปอีกโอเคเต็มตัวเอ็นเกตในเรานะ
เขาลุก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 
รับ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 เอ็นเกตในเรา5 4 3 2 1เอ็นเกตมาเล่นเบรกเล่นเบรก โอเคแล้วเดินนอเวสต่อ
ถอยขึ้นโชกถอยขึ้นโชกได้ นอนเวสนอนเวสนอนเวสมีโชกอยู่
นอเวสตรงนอเวสตรงนอเวสตรงรับเพื่อนหน่อยรับเพื่อนหน่อย นอเวสตรงนอเวสตรงนอเวสตรง นอเวสไปนอเวสไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรโดนสไนไม่เป็นไร
10 วินะ10 วิระวังในโชกระวังในโชกระวังตรงโชก
เดินน็อตเดินน็อตผู้ผิดเดินเดินน็อตนะมันเดินน็อตมาเดินน็อตมา
ระวัง
เดินน็อตไปเดินน็อตไปน็อตไปน็อตไป
พร้อมเรียมพร้อมเรียมพร้อมเรียมพร้อม
โอเครับรับ
รับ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 
เอ็งเกตผม5 4 3 2เคาน์เตอร์มาใหญ่ๆเลยใหญ่ๆเลย
เบอร์เจโดนขัด
เดินน็อตอีต่อเดินน็อตอี
อีเพชรหนึ่งอีกคนอ่ะ
เรียมยังอยู่
สี่
ได้อยู่ได้อยู่
เพอร์มาเราก็ยังอยู่
เดินน็อตอีต่อเดินน็อตอีต่อเดินน็อตอีไปเดินน็อตอีไป
ต้องถามว่าดีเพนที่สองหรือกี่คนอ่ะ
เดินน็อตอีไปเดินน็อตอีไป
สองคน
เดินน็อตอีไปได้อยู่ได้อยู่
เจ็ดเล่นได้เล่นได้
กับเบิร์ดเลต
แน่เราได้
เตรียมรับเตรียมรับ
โดนคุยข้างหลัง
5 วิ5 วิ
ขึ้นน็อตไปเข้าชกเข้าชกเห็นน็อตไหมเห็นน็อตไหมเข้าชกไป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 
เนี่ยเบนล็อกเนี่ยเฮียแม่ง
เขาลุกเขาลุกเจเขาลุกเจ
ตลอดเลย
รับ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 โอเคไอ้เกดเดี๋ยวเคาน์เตอร์ในเรานะ
รอแป๊บแป๊บแป๊บ3 วิ3 วิ
3 2 1ในเรามา โอเคแล้วเดินต่อน็อต
ยากูหมดแล้วWATTTSON ดรอปจูในเราดรอปจูตรงโชกเลยกูดรอปจูตรงโชกเลย กูดรอปจูตรงโชกเลย
เอ้ยทุกคน
เดินน็อต
กลับเซาเวสมาเลยสวนเซาเวสมาเลยเอาแบ็คไลน์เลยดีฟเลย
สเวสสเวสสเวส ไอ้เก็บพอแล้วบอก
7 วิพี่มี7 วิพี่มี7 วิ
เตรียมลุกเตรียมลุกยัง
โอเค
พี่มี7 วิ2 วิพี่พร้อม
เอาตรงโชกนะเอาตรงโชก
รับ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 
โอเคไอ้เก็บตรงโชกมา5 4 3 2 1ตรงโชกมาตรงโชกมาตรงโชกมา ลงมาสเวสต่อลงมา
อย่าขาชก
ลงมาสเวสลงมาสเวสไม่เป็นไรลงมาลงมาลง
มานากูหมดมานากูจะหมด
มาทางเดิม
เรียมในเราคิวดับเบิลเรียมในเราหน่อยเร็ว
มาทางเดินนะรับกันเลยนะระวัง
เตรียมตัวเตรียมตัว
ยังไม่มีอะไรรีบเดินออกไปรีบเดินออกไปการลุ้นหน่อย
เดินเดินนอเวสเดินนอเวสไปเดินนอเวสไปนอเวสนอเวสฟังผมนอเวสนอเวสนอเวสไอ้เก็บพอแล้วบอก
พร้อม
นอเวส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 นะไม่ใช่เวสนอเวส รอ
โอเคเฟกได้
เดินนอเวส
เอาลูกนะ
เดินนอเวสไปต่อเดินนอเวสไปต่อเรายังไม่เก็บนอเวสไปนอเวสไป นอเวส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 เต็มตัวรับตรงพี่เอ็ม นอเวสไปขึ้นนอขึ้นนอขึ้นนอตรงตอนนี้นอตรงตอนนี้นอตรง นอตรงไปนอตรงไปเต็มตัวเต็มตัวเต็มตัวรับนะนอไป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 
เตรียมเตรียมเตรียม
น็อตน็อตอีมาน็อตอีมาตอนนี้น็อตอีมาน็อตอี
รับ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 
รับรับรับ
ไม่ได้
หมดตายทีเดียวนะ
ไปรีบเลย
ได้หยุด เฮ้ยไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยสเปน
รีบเลยรีบเลยสั่งรีบเลยถ้าไม่ได้รีบเลย
โดนเบนล็อกตีบ่อยสัตว์
ไปครับไปครับ
สัญญาผลพอดี
เขามั่นใจไง
ไม่ถึงว่ะ
เขามั่นใจไง
เออ
เขามั่นใจไม่เป็นไรผมมองว่านี่ทำดีแล้วทำดีทุกคนทำดีแล้วทำดีแล้ว